ไปครับโอ้1,900แม่เจ้า โหดร้ายภูสารลูกศร ไปครับผม1,900เลยพี่ ป่าเราเตรียมใจไว้เลยครับ <laughs> ดันครับดันครับ ดันครับ ดันครับ ทีมเบาทีมเบาไม่ทิมแต่น่าจะทิมเร็วๆนี้แล้วแหละ ไม่ทิมด้วยโอเค ทันไหมโอ้ยเชื้อเชิญให้ทิมก็ไม่ยอมทิม ทิมมาเร็วไม่ยอมทิมด้วยเว้ย กินก่อนแล้วกัน ดูซิเอาตัวอะไรกันเอาม้ากินเว้ย กินครับ ทิมครับ ไหลครับผม นั่นแน่ ม้าจะลงบ่อสินะ เอาเลยครับอยากลงลงไหม อยากลงบ่อก็ลงมาเลยกินครับผม กินไม่ได้ว่ะ กินแล้วเดี๋ยวไอ้ตัวนี้อ่ะผมดันตัวนี้ดีกว่าหน้าขุนหน่อย อย่างนี้เรากินได้ละ อ่ะเรามาอ้อมตัวนี้ดีกว่า ดันขึ้นไป โอ้หุ่นหนีตานู้น แทงครับ กินครับผม เอาม้าจะมากินอ่ะ เอาม้ามากินไว้เฮ้ย หนีดีครับ หนีฝั่งนี้ โอ้จะดันนะก็ดันมาดีครับไม่สนใจ อ่ะจ่อตรงนี้ จ่อเหมือนกันเลย อ่ะทำท่าทีว่าซ้อนครับทำท่าทีว่าซ้อน โอ้โหหนีเลยเว้ยเฮ้ย หนีเลยทีเดียว ไปครับ ถ้าเรากิน ชึบ ปลากินปุ๊บปุ๊บหายหมดนี่หว่ากินครับ กินครับ หายหมดครับหายหมด กินครับ กินครับ แล้วก็เอาตัวนี้กินดีวะ ทำไมคิดจะเปิดแล้วก็กินตัวนั้นเหรอ เอาขุนกินดีครับขุนเราเก่ง เชื่อมไรไม่มีทางเราจะใช้เบี้ยเขาเป็นโลกกำบังนะครับ กินครับผม ทำไรกินไม่ได้ม้าผูกอยู่ แต่เขาก็อาจจะลุกได้นะครับผมจ่อไว้ก่อน ถ้าคุณหนีปุ๊บแล้วก็ลุกกินมาปั๊บ นะดันครับดันครับ หนีเปล่าเราจะเปิดลุกแล้ว ดันมาตัวนั้นแหละครับ แป๊บนะท่านผู้ชม ถอยก่อนครับยังครับ เรายังไม่เก่งครับเรายังไม่เก่งเราต้องถอยก่อน ตัวนั้นเลย ลุกหนึ่งทีดิลุกหนึ่งที เฮ้ยเดี๋ยวกินเลยก็ได้นะตามหลักจริงๆแล้ว กินชึบเอาเรือกินใช่ไหม อ่ะลุกหนึ่งทีแล้วกันนะครับ หนึ่งที แล้วก็ลุกชึบ หนึ่งทีกินชับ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  ยังแล้วกันเรากินม้าหน่อยดีกว่า โอ้ก็ไม่ยอมเดินเลย กินมาอ่ะกินเบี้ยก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยยังไม่ทัน อ่ะเดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง ลองอีกทีหนึ่งดูดิไปไหน ลองอีกทีหนึ่งครับลองอีกทีหนึ่ง ลุกเข้าไปกินตัวนู้น แล้วตัวนี้ อ่ะอย่างเงี้ยไม่เหมือนละอ่ะลองลุกอีกทีหนึ่ง อย่างงี้ไม่เหมือนที่เดิมนะครับ เบี้ยตายแล้วผม ชับชับชับ แล้วถ้าเราหนีเป็นในตานี้จะไปไหนจ๊ะ จะไปกินเบี้ย เฮ้ยนี่ดีกว่า กินโคนดีกว่าเฮ้ยกินเรือดีกว่า เรือหนีเปล่า กินมาครับกินมา หนีไปไหนหนีไปไหน หนีไปตานั้น ไปครับบางครับ ทำอะไรไม่ได้หรอก <laughs> ต้องรีบเลยครับผมเดี๋ยวเขาหนีผมไม่อยากให้เขาหนีไง อ่ะลุกเข้าไปหนึ่งดอกครับไม่อยากให้หนี หนีไปไหนครับ กินมาครับผม อ้าวตายแล้วมึงมา โดนแล้ว โดนกดแล้ว กินเข้าไป เอาโคนไล่กันดีไหมท่านผู้ชม ยังไม่จำเป็นนะ เอาเลยก็ได้มั้งโคนไล่ มาโคนไล่กันดีกว่ามา ไปครับ ไปครับผม ไปครับ ดันนะผม ไป ดันครับ ไปครับ อ่ะดันครับ ไปครับลุกเข้าไป ดันขึ้นไป ลุกเข้าไปครับเรียบ น้องเหมย เล่นไหมน้องเหมย น้องเหมยเพิ่งเล่นนะครับไปครับ มาไปครับผม ดันครับ ดันครับ ไปครับ เม็ดไป คนขึ้น อ๋อขุนวังนอกเดี๋ยวเราจะต้อนรับให้งามๆเลยครับ ไปครับ ไปครับงามๆครับร้อยเบี้ยครับผม กินลูกก่อนครับใจเย็นครับ กินครับ ต้อนรับโคนนะครับต้องกินแล้วครับมันนันมาตายนะครับ กินครับผม ถอยกระจายถอยกระจาย ไปครับจ่อไว้ ชึกชึกชึก ดันไปครับ เชื่อมไว้ก่อน กินครับผม ชะชะชะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม เขายังคงไม่กล้ากินหรอกเพราะว่า มันเป็นเบี้ยหงายนะครับ ใช่ ถ้าเขายังไม่กล้ากินป่ะผมโดดตัวนี้ดีกว่า มาโดดครับ ที่ต้องโดดตัวนี้เพื่อไปป้องกันตัวล็อกก่อนนะ ประมาณนั้นแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมผมกำลัง รอเป้าอยู่ ชึบชึบชึบ ดันตัวนั้นถ้าเรากินเลยเนี่ยไม่ได้นะประมาณนั้นกินชึบกินชึบ เราจะโดดไปล้วงไกลๆได้ไหมอย่างครับมาถอยลงมาก่อน อยากกินไว้เฮ้ย หนีก่อนแล้วกันนะครับ หนีก่อนครับผม แยงม้า ชับชับเชอถอนครับ ไปครับเม็ด ชึบชึบชึบไปครับ ไปครับ มาโดดไปตานั้น แยงเลยแล้วกันท่านผู้ชม กินเปล่า ไม่กินนะครับ ดันชับชับชับอ่ะไปเบียร์ขึ้น อะไรพี่จะทำอะไรผมเนี่ย หมาโดดครับ กินเรือครับผม กินเรือก่อนครับ กินครับ กินครับผม โอเค ไปไล่มา กินโขน จ่อโคนครับผม เอามาบังไว้เฮ้ย แทงเข้าไป เดี๋ยวแทงแม่งอย่างนี้เลยดีกว่า แทงแม่งอย่างนี้เลยดีกว่าท่านผู้ชม แทงแบบแทงไปตรงๆเนี่ย ไม่พอใจเหรอ เดี๋ยวมาตรงนะ ตอนนี้เนี่ยคือเขามีตัวป้องกันพร้อมแล้ว ชึบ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  อ่ะฟันแม่งเลยครับผม ดัน เอาวะให้กินเรือเลยเว้ยเฮ้ยแม่งลงทุนว่ะ มันก็ไม่รอดเหมือนกันหรือเปล่ากินเรือฮะ พอเขากินอ่ะเราก็แย้งได้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมอ้าวแม่งไม่ให้แย้ง มาดันเม็ดมาตรงนี้ กินดีครับกินแม่งให้หมด สร้างความเสียหายให้มากที่สุดนะครับกินเข้าไป แล้วพี่จะเอาอะไรมาสู้กับผมล่ะครับ ทำไรง่ายแล้วเห็นไหม ใช่ แยงชึบจึบจึบจึบไปครับทะลุงครับ โคนถลุง ไหลกันไปครับ เสร็จ